การเคลื่อนไหวก็อยู่ในช่องเนี่ยนะฮะ เวลาขึ้นก็ไม่แตะแตะข้างบนแล้วก็ลงเห็นไหมไม่ทะลุเห็นไหม มันจะทะลุไม่ได้ เพราะว่ามันคำนวณมาจากสอง standard deviation ถ้ามันทะลุมากไปถึงแถวเนี้ยมากเกินไปแปลว่ามัน overbought ถ้า overbought ได้ยังไงมันก็ต้องลงกลับมาให้เข้ามาใน action zone สีเขียว เพราะฉะนั้นทองคำเนี่ยก็มีโอกาสที่จะลงมาถึง สามพันหกร้อย ประมาณแถวนี้ แต่ถ้า สามพันแปดร้อย เนี่ยจะ sideway ไปเรื่อยๆ ให้มันเข้ามาอยู่ใน channel ทั้งตัวหมด แล้วถึงจะขึ้นใหม่ ถ้าอย่างนั้นก็ประมาณ sideway สามพัน กว่าๆเนี่ยสามแถวเนี้ยไปอีกประมาณเท่าไหร่อีกประมาณสองเดือน ถึงจะขึ้นได้
ค่ะ
ที่น่าสนใจคือว่า ถ้าเราไปดู silver มันก็ overbought เหมือนกันเนี่ย เห็นไหม แต่มันลงแล้วเห็นไหมเข้ามาหา mean แล้ว พอมันขยับแล้วเนี่ย ทองถึงจะตาม
วันนี้เห็น Dollar Index มีแข็งขึ้นมาถึงระดับร้อยนะคะ อยากดูว่าในทาง Technical นั้นมีเทรนด์ที่จะแข็งค่าต่อหรือเปล่าคะคุณลุงช่วงสั้นๆนี้ค่ะ
ตอนนี้เงินดอลลาร์ขึ้น
มีทิศทาง
ขึ้นนะฮะ แล้วก็ลงมานิดนึง เดือนหนึ่ง แล้วเริ่มกระดกทำท่าจะขึ้นใหม่
มองว่าภาพระยะยาวของดอลลาร์เนี่ย มันไม่แข็งแรงอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ก็ถ้ามันขึ้นไป peak ก็ลงมา เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ มันก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด บาท
ค่ะ
สามสิบถึงสามสิบเอ็ด นี่คือเป้าหมายมันนะฮะ สามสิบ สามสิบเอ็ด บาทเนี่ย ในที่สุดก็น่าจะลงมาถึง
โอเคค่ะ นี่เป็นฝั่งของคริปโตนะคะ ส่วน เอ่อ ตอนนี้ชวนคุณลุงไปดูราคาทองคำนะคะ คุณลุงคะ ทองคำตั้งแต่ เอ่อ ทำไฮที่ สี่พันสามร้อย นะคะ ราคาที่ลงมารอบใหญ่ๆที่ลงมาต่ำ สี่พัน เนี่ย ตอนนี้ก็ยังไซด์เวย์นะคะ ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ เมื่อวานนี้ก็ลงอีกแล้วนะคะ ราคาทองในทางเทคนิคตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณลุงคะ หมดขาขึ้นช่วงสั้นๆแล้วหรือยังคะ
ถ้าเราออกจากจุดต่ำสุดตรงนี้นะครับในปี สองศูนย์สองสอง นะฮะก็หลายปีไปแล้ว ขึ้นมาถึงปัจจุบันเนี่ยเราจะได้เทรนด์ เป็น channel ของขาขึ้น เส้นบนก็เป็น resistance ข้างล่างก็เป็น support ตรงกลางก็เป็นค่า mean ของมัน ไอ้พวกนี้มันก็การเคลื่อนไหวก็อยู่ในช่องเนี่ยนะฮะ เวลาขึ้นก็ไม่แตะแตะข้างบนแล้วก็ลงเห็นไหมไม่ทะลุเห็นไหม มันจะทะลุไม่ได้ เพราะว่ามันคำนวณมาจากสอง standard deviation ทะลุก็ทะลุได้นิดเดียว ถ้ามันทะลุมากไปถึงแถวเนี้ยมากเกินไปแปลว่ามัน overbought ถ้า overbought ได้ยังไงมันก็ต้องลงกลับมาให้เข้ามาใน action zone สีเขียว หรือโดยปกติมันน่าจะเข้ามาถึงแกนกลางตรงนี้ นะเพราะฉะนั้นทองคำเนี่ยก็มีโอกาสที่จะลงมาถึง เท่าไหร่อ่ะสองสองพันสามพันหกเลย อ่าสองพัน สามพันหกประมาณแถวนี้
ค่ะ
ลงมาถึงวันนี้นะฮะหรือลงแค่เข้ามาใน channel แค่นี้แค่ประมาณสามพันแปด แต่ถ้าสามพันแปดเนี่ยจะ sideway ไปเรื่อยๆให้มันเข้ามาอยู่ใน channel ทั้งตัวหมด แล้วถึงจะขึ้นใหม่ ถ้าอย่างนั้นก็ประมาณ sideway สามพันกว่าๆเนี่ยสามแถวเนี้ยไปอีกประมาณเท่าไหร่อีกประมาณสองเดือน ถึงจะขึ้นได้
ค่ะ
นะฮะก็น่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่าไอ้ channel มันบังคับอยู่ ที่น่าสนใจคือว่า ถ้าเราไปดู silver มันก็ overbought เหมือนกันเนี่ยเห็นไหม แต่มันลงแล้วเห็นไหมเข้ามาหา mean แล้ว มันลงเสร็จแล้ว เพราะฉะนั้นถ้ามันจะขึ้นเนี่ย silver จะขึ้นก่อน วันนี้ก็เริ่มกระดกแล้วเห็นไหม
ค่ะ
silver เริ่มแล้ว
อืม
เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นรอบนี้เนี่ยสองสามเดือนนี้เนี่ย เล่นเงินดีกว่าดีกว่าทอง ถ้า ทีเฟกซ์ซื้อได้เนี่ยทั้งเงินทั้งทอง ก็เปลี่ยนจากทองมาเป็นเงินซะ เพราะดูตามชาร์ตเนี่ยเงินเนี่ย
ค่ะ
silver จะมีกำลังดีกว่า gold
ส่วนถ้า เอ่อ ดูฝั่งของ ทองคำอีกนิดหนึ่งค่ะคุณลุงขา คือ พอลงมาแล้วเนี่ย คือเข้ามาถึงจุดที่เป็นระดับอยู่ใน channel แล้วเนี่ยค่ะ สามพันแปดร้อย สามพันหกร้อย แล้วเนี่ย เอ่อ มีโอกาสกลับขึ้นไปทำ New High ต่อได้อีกไหมคะคุณลุงหลัง สอง เดือนนี้ ซึ่งก็จะจบปีพอดี
ไม่ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะมันก็ต้องเป็น sideway ก่อน เพื่อเข้ามาหาตรงกลางก่อน
ค่ะ
ถึงจะขึ้นได้ เพราะฉะนั้นมันอาจจะ sideway สักเดือนหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าลงมาแถวนี้นอกจากว่าจะลงพรวดมาถึงแกนกลางเลย ถ้าอย่างนั้นจะขึ้นได้เร็วหน่อย
ค่ะ
นะฮะแต่เข้าใจว่ามันลงยากความตลาด bullish เกินน่าจะลงมาแถวๆนี้ นะครับแถวๆประมาณ สามพันห้าร้อย สามพันหกร้อย อะไรเนี่ย นะแล้วก็
ค่ะ
sideway ถึงประมาณถึง สี่พัน แถวๆนี้ไปเรื่อยเข้ามาข้างใน channel เนี่ย พออยู่ใน channel ดีแล้วแถวๆนี้นะถึงจะขึ้น ก็กะว่าประมาณ เดือนต้นเดือน April นะฮะ ถึงน่าถึงน่าจะมีกำลังขึ้นต้นเดือน April แต่ว่าที่น่าสนใจคือเงินจะขึ้นก่อน
เอ ปีหน้าเลย ค่ะ
นะไอ้นี่อีกหลายปีอีกห้าเดือนนะห้าหกเดือน
อืมค่ะ
ทองคำ เหตุที่เป็นอย่างนั้นเพราะมัน overbought มากเกินไปเห็นไหมเนี่ย มันแหกนี่มากเกินไป
ค่ะ
นะในขณะที่ silver ก็ขึ้นมาด้วยแต่มัน overbought นิดเดียว
ค่ะ
แสดงให้เห็นว่าในอดีตมันแข็งกว่าทองคำ และปัจจุบันมันก็ยังแข็งกว่าทองคำอยู่ นะครับ
แล้วถ้าเป็นภาพใหญ่ยังเป็นเหมือนเดิมไหมคะ คุณลุงเคย เอ่อ มองว่าทองคำนี้เป็น bullish นะคะ ภาพใหญ่เป็นขาขึ้นยาวๆเลยนะคะ เอ่อ ตอนนี้ ไซด์เวย์ แต่ภาพใหญ่ยังเป็นขาขึ้นอยู่ไหมคะคุณลุง
ครับร้อยมัน sideway เข้ามานะฮะเข้ามาหาแกนกลางให้ได้ก่อนนะครับคือการพักตัวสักพักหนึ่งไม่น่าจะนานนะฮะแล้วก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่
ค่ะ ส่วน Silver ล่ะคะคุณลุงคะ
เหมือนกันครับแต่ silver จะแข็งกว่าทองคำและจะขึ้นก่อนสองตัวนี้มันไปด้วยกันเป็นโลหะมีค่าด้วยกันแต่
ค่ะ
silver เนี่ยมันมีการนำไปใช้ในทางอุตสาหกรรมด้วยมันถึงแข็งกว่านะฮะทองคำมันเป็นแค่ precious metal อย่างเดียวที่ใช้ในวงจรอิเล็กทรอนิกส์ก็ไม่มากมายอะไรนะนะฮะ
ค่ะ
คอยดูถ้าจะเล่นทองคำนี่คอยดู silver คอยดูเงินเป็นหลักแล้วกันพอเงินขยับแล้วเนี่ยทองถึงจะตาม
ค่ะ แต่ว่าคือตัวทองคำเนี่ย เอ่อ ถ้าดูจากราคาณปัจจุบันเลยนะคะ จากชาร์ต เอ่อ ตอนนี้เนี่ย เป็น เป็นคลื่นไหนคะคุณลุงคะ มันจะไม่ได้แบบจบรอบใหญ่ๆลงไปแรงๆ ใช่ไหมคะคุณลุง
คลื่นมันหาไม่เจอเพราะว่ามันมันไม่ได้ทำเป็นคลื่นมานานแล้วเนี่ยทองคำเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะมันหาไม่เจอก็ได้แต่เดาว่าตรงนี้หนึ่งสองสามสี่แล้วขึ้นห้าดูว่ามันจะจบพีคเมื่อไหร่ถ้าจบพีคก็เหมือนทองคำมันลงพรวดมานี่เลยแต่คาดว่าจะลงเป็น
ค่ะ
strong B มากกว่าลงเป็น A B C ก็เป็น sideway อยู่แถวข้างบนนี้
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกันนะนะฮะแต่ใครจะ sideway เสร็จก่อนเสร็จหลังเนี่ยก็ดูแต่น่าจะแถวๆนี้นะนอกจากว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้าน fundamental อะไรเกิดขึ้นในโลกอีกเรื่องหนึ่งเช่นว่าการ revalue ทองคำใน Fort Knox อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ไม่รู้มีจริงว่ายังไม่รู้เลย
ค่ะ
ก็รอดูกันครับรอดูกัน
โอเคค่ะ ส่วน เอ่อ คนที่ซื้อทองคำไปในช่วงที่สูงๆก่อนหน้านี้นะคะ หรือว่าคนที่รอซื้อทองคำเนี่ย เดี๋ยว เอ่อ รอให้ลงมาแถวๆตรงประมาณ สามพันแปดร้อย สามพันหกร้อย เข้ากรอบก่อนใช่ไหมคะคุณลุงคะ
ตอนนี้เนี่ยนะฮะมันยังเขียวอยู่ bullish อยู่ก็ยังไม่ต้องทำอะไรมันอาจจะไปต่อ
ค่ะ
ถ้ามันเปลี่ยนเป็นแดงสิฮะค่อยออกแล้วยอม stop loss ไปถ้ามันลงมาถึงแถวนี้แล้วเปลี่ยนเป็นแดงนะฮะที่ประมาณ สามพันเก้าร้อย ก็เราซื้อเขียวแรกตรงนี้ที่สามพันสามร้อย
ค่ะ
มันก็ยังกำไรอยู่ดีเห็นไหมฮะอย่าคิดมากอะเขียวแดงมันกำไรอยู่แล้วมันน้อยลงหน่อยก็ช่างมันเถอะนะมันทำตามระบบไปเถอะครับคราวนี้ถ้าสมมติไม่ได้ซื้อเขียวนี้มาซื้อแถวนี้ก็เจ็บตัวหน่อยก็ไม่เป็นไรก็ก็จำเอาไว้ว่าคราวหลังเนี่ยให้ซื้อตามระบบนะครับ
ค่ะ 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 โอเคค่ะ สุดท้ายขอไปปิดที่ เอ่อ หุ้นนะคะ เอ่อ แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวอาจจะชวนคุณลุงดูดอลลาร์ก่อนนิดนึง ขออภัยนะคะ ก่อนหุ้น ขอ ขอไปดูดอลลาร์นิดนึง เพราะว่าช่วงวันนี้เห็น Dollar Index มีแข็งขึ้นมาถึงระดับร้อยนะคะ อยากดูว่าในทาง Technical นั้นมี เอ่อ เทรนด์ที่จะแข็งค่าต่อหรือเปล่าคะคุณลุงช่วงสั้นๆนี้ค่ะ
ตอนนี้เงินดอลลาร์ขึ้นขึ้นนะฮะแล้วก็ลงมานิดนึงเดือนหนึ่งแล้วเริ่มกระดกทำท่าจะขึ้นใหม่
ดี ค่ะ
นะตอนนี้ดอลลาร์มันเริ่มมีการเคลื่อนไหวมันลงมานานนะฮะดูเนี่ยมันลงมา เอ๊ะนี่อะไรเนี่ย ยู เอส ดี ที เอช บี ถูกต้องแล้วนี่นะ ยู เอส ดี ที เอช บี นะครับ มันลงมานาน อ๋อเราดูเดือนเอาใหม่ดูดู daily chart เนี่ย เนี่ยมันลงมานานนะจากนี่ถึงนี่แล้วมันเพิ่งเริ่มขึ้นนะคราวนี้การขึ้นครั้งนี้เราก็ดูว่าเออมันเป็นการขึ้นจริงหรือขึ้นหลอก คือขึ้นแล้วลงต่อ นะก็ดูจากการขึ้นของมันครั้งนี้ มันไม่มีอะไรนำหน้าที่เป็นสัญญาณเลยนอกจาก Big Black สองอันนี้ มันก็ทำให้มันขึ้นได้พอสมควรนะฮะเพราะฉะนั้นมันอาจจะขึ้นได้อีกนิดหน่อย นะครับก็บอก short term เนี่ยให้อยู่ในขาขึ้นกันแล้วกันเงินดอลลาร์
ค่ะ
นะฮะแต่ long term เนี่ยมันยังไม่ไม่ได้เบรกขาลงอันใหญ่นี้ นะก็เล่น short term ไปก่อนตอนเนี้ย มันเขียวตรงเนี้ยมันไม่ได้แดงอะนะแต่มันแต่มันมีเขียวตรงนี้จะซื้อก็ได้นะเพราะมันมี stop loss ตรงนี้ มันสร้าง low ให้เป็นจุด stop ให้เรา เห็นไหม ก็ก็จะซื้อก็ได้เพราะเป็นเป็นเป็นจุดที่น่าสนใจถ้าจะ ซื้อตรงนี้ราคาวันนี้ นะก็ทำแบบ long position stop loss ก็อยู่ประมาณนี้ เนี่ยฮะประมาณสาม สามสิบสองจุดสามอะไรก็ว่าไปเนี่ย take profit ก็ประมาณหนึ่งเท่าครึ่งก็ประมาณ เนี่ยประมาณแถวๆนี้ประมาณ high เนี่ย high เดิมเนี่ย นะ ก็นับว่าเป็นการเทรดที่ใช้ได้ตรงนี้
ค่ะคุณลุง
นะครับคือมีจุด stop loss มีจุด take profit นะฮะแล้ว profit risk factor ตอนนี้ profit to loss มันประมาณ หนึ่งจุดห้า ต่อ หนึ่ง โอเคเลย นะครับ ก็ยัง bullish นะฮะ เงินดอลลาร์
ค่ะ แต่ว่าคือถ้าสำหรับ เอ่อ ภาพของดอลลาร์ที่เป็นภาพใหญ่นะคะ ที่เคยคุยกันเนี่ย เอ่อ คุณลุงก็มองว่าภาพระยะยาวของดอลลาร์เนี่ย เอ่อ มันไม่แข็งแรงอยู่แล้วใช่ไหมคะ ในฐานะที่เป็น เอ่อ สกุลเงินที่อาจจะมีประเด็นทั้งเรื่องของหนี้สิน แล้วก็การดีดอลลาร์ที่ยังคงจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ก็ถ้ามันขึ้นไปพีก็ลงมา เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะมันก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด บาท
ค่ะ
สามสิบถึงสามสิบเอ็ด นี่คือเป้าหมายมันนะฮะ สามสิบ สามสิบเอ็ด บาทเนี่ย ในที่สุดก็น่าจะลงมาถึง
ค่ะ
นะครับ ถ้าเงินของบริกส์ของอะไรมันแข็งขึ้นเรื่อยๆ คนใช้ดอลลาร์น้อยลง เมื่อถึงเวลามันก็โดนเสื่อมค่าลงมา
ค่ะ
เนี่ยตอนนี้มันก็เสื่อมค่าแย่จะแย่อยู่แล้วเนี่ย ลงตลอดนะ นี่ดูภาพรวมใหญ่ๆนะฮะ
ค่ะ
ภาพเล็กก็ขึ้นมาหน่อยเดียวตรงนี้นิดเดียว ก็ถือว่าระยะสั้นมัน bullish ตรงนี้นิดนึง
ค่ะ
ระยะปานกลางเนี่ยถึงระยะยาวมันก็ยัง bearish อยู่ เป้าหมายมันก็น่าอยู่ประมาณที่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้แถวนี้นะครับ
ตรงประมาณเท่าไรนะคะคุณลุงคะ
คาดว่านะฮะประมาณ สามสิบเอ็ด หรือต่ำกว่า สามสิบเอ็ด หน่อย
โอ้
นะฮะ
หมายถึงว่าอาจจะหลุดกลับลงไปตรงบริเวณแถวประมาณ สามสิบ ได้อีกครั้งหนึ่งอะ
ครับ มันเคยลงต่ำกว่า สามสิบ ด้วยซ้ำนะฮะ
ค่ะค่ะ
ตอนนี้มันลงมา ยี่สิบแปด นะเข้าใจว่าจะลงไปหาแถว
ค่ะ
สามสิบ นะฮะ แต่คงไม่ถึงอ่ะ
ค่ะ
มีความรู้สึกมันจะหยุดที่ประมาณ สามสิบเอ็ด ระหว่าง สามสิบ ถึง สามสิบเอ็ด เนี่ย มัน สามสิบเอ็ด น่าจะพอเอาอยู่แถวนี้
จะเป็นช่วงอีก อีกนานไหมคะคุณลุงคะ เอ่อ Trend นี้เป็นระยะหลักเดือนหรือว่าหลักสัปดาห์คะ
ครับ ประมาณปีหนึ่งอะฮะ
อ๋อ ค่ะ
ปีหนึ่ง ถ้าจะเอาเป็นสัปดาห์เอาสั้นๆก็ยังอัพอยู่นะฮะ เงิน เงินดอลลาร์ยังขึ้นอยู่นะ
ค่ะ
ถ้าดูสักปีหนึ่งนะคิดว่าน่าจะได้เห็น สามสิบเอ็ด
ค่ะ โอเคค่ะ ขออนุญาตปิดท้ายที่เซ็ตนะคะคุณลุงคะ เอ่อ ตอนนี้เราก็อยู่ต่ำกว่า พันสามร้อย อยู่นะคะ เมื่อวานนี้ลงมาประมาณ สิบ จุดนะคะ แต่คุณลุงบอกว่าเซ็ตเนี่ยคืออาจจะมีจุดเปลี่ยนใหญ่นะคะ ในระยะกลางถึงระยะยาวนะคะ ช่วงสั้นๆเนี่ยก็ไม่ค่อยไปไหน
คือมันอยู่ใน channel สวยมากเลยฮะ
ค่ะ
นะ เข้า channel สวยมากเลย แล้วพอลงมาขึ้นไปแตะข้างบนมันก็ลง ลงมาแตะข้างล่างเริ่มขึ้นแล้ว
ค่ะ
วันนี้ก็ขึ้นแล้วเห็นไหมฮะ แตะข้างล่างเริ่มขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้น short term bullish มากเลยฮะ น่าจะขึ้นไปแตะเส้นกลางด้วยซ้ำประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ อะไรนู่นน่ะ